ซื้อเห็ดมาแกงกินแลง รอสายข้าว ใส่ตำบักหุ่ง หอมหอม หมากกอก เฮ็ดกับข้าวอยู่ค่ะ ได้เห็ดมาพี่น้อง ซื้อนำเพิ่นบ่ได้ไปเก็บ ซื้อเห็ดมาแกงกินแลง รอสายข้าว แต่แซ่บ เบิ่งแหน่ เบิ่งดอกเห็ด เบิ่งแหน่ เบิ่งบักกอก ชิมก่อนพี่น้อง ค่ะ สวัสดีทักทาย ตอนค่ำตอนแลงพี่น้อง ยืนยันตัวตนตอนแลงเด้อค่ะ ตอนแลง นึ่งข้าวอยู่จ้า นึ่งข้าวแกงเห็ดระโงกนะคะ กินข้าวแลงกับแกงเห็ดพี่น้องมื้อแลง สวัสดีค่ะ มื้อนี้กำลังแกงเห็ด เมนูแกงเห็ดกินแลงจ้าพี่น้อง ค่ำมา แต่แซ่บ เบิ่งแหน่ เบิ่งดอกเห็ด เบิ่งแหน่ แกงเห็ดค่ะ บ่ได้ไปเก็บดอกค่ะ ไปซื้อเพิ่น เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว แซ่บแล้วจ้า แซ่บแล้ว แกงเห็ดจ้า มื้อนี้แกงเห็ดกินแลง แต่แซ่บ เบิ่งแหน่ เบิ่งดอกเห็ด เบิ่งแหน่ แต่บ่ได้ไปเก็บดอกพี่น้อง ซื้อเพิ่น เดี๋ยวเด้อจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เมนูแกงเห็ดจ้า แวะมากินแกงเห็ดพี่น้อง กำลังแกงเห็ด แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้ว แกงเห็ดจ้า มื้อนี้แกงเห็ดกินแลง แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้ว แกงเห็ดจ้า มื้อนี้แกงเห็ดกินแลง ตอนแลงพี่น้อง <coughs> ผ่านไปผ่านมาแวะได้เลยจ้า กำลังแกงเห็ดมาจ้าแวะมากินแกงเห็ดนำกัน เบิ่งอีกพี่น้องเบิ่งอีก แวะมากินแกงเห็ดพี่น้อง กำลังแกงเห็ด ใส่ตำบักหุ่ง หอมหอม หมากกอก จางจักหน่อยพี่น้อง แวะมากินแกงเห็ดพี่น้อง กำลังแกงเห็ด แลงมาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้อง นะคะ ข้าวแลงกับแกงเห็ดพี่น้องมื้อแลง นะคะ ข้าวแลงกับแกงเห็ดพี่น้องมื้อแลง สวัสดีตอนแลงเด้อจ้า ชิมก่อนพี่น้อง กำลังแกงเห็ดมาจ้าแวะมากินแกงเห็ดนำกัน ซื้อเห็ดมาแกงกินแลง รอสายข้าว เห็ดรวม มีเห็ดละโงก เห็ดรวม แซ่บๆ พี่น้องมื้อแลงนะคะ กินข้าวแลงกับแกงเห็ดพี่น้องมื้อแลง ค่ะ แวะมากินแกงเห็ดพี่น้อง กำลังแกงเห็ด เบิ่งอีกพี่น้อง เบิ่งอีก แซ่บแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้กำลังแกงเห็ด เมนูแกงเห็ดกินแลงจ้าพี่น้อง ชิมก่อนพี่น้อง ค่ะ สวัสดีทักทายตอนค่ำตอนแลงพี่น้อง ยืนยันตัวตนตอนแลงเด้อค่ะ ตอนแลง แลงมาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้อง จางจักหน่อยพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวอยู่ค่ะ ได้เห็ดมาพี่น้อง ซื้อนำเพิ่นบ่ได้ไปเก็บ เบิ่งแหน่พี่น้อง ป๊าด แซ่บๆ กันมาจ้ามื้อแลง ซื้อเห็ดมาแกงกินแลง รอสายข้าว นึ่งข้าวแกงเห็ด เชิญเข้ากล้องหน่อย ทำอะไรทานคะ โอ้ แกงเห็ดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีตอนแลงพี่น้อง <coughs> ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้า ตอนแลงพี่น้อง <coughs> ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้า กำลังแกงเห็ดมาจ้า แวะมากินแกงเห็ดนำกัน สวัสดีค่ะ มื้อนี้กำลังแกงเห็ดเมนูแกงเห็ดกินแลงจ้าพี่น้อง แต่แซ่บตรงนี้ มึงดอกเห็ด มึงเนี่ย แซ่บแล้วพี่น้อง